พบกับซีรีส์เดิมนะ เพิ่มเติมคือ ครั้งนี้เราปรับแต่งโรงเรียน โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราบุก ไป นี่ เซอร์เบียใช่ไหมเนี่ย น่าจะเซอร์เบียสมัยก่อน ก็นักรบทหาร ว้าว คือตอนเนี้ยปัญหาหลักๆของเราคือโซเวียต ใช่แล้วแบตกูเหลือ16เรากำลังต้องเมืองไว้ก่อนนะ โอเค ส่วนทางด้านเดนมาร์กกำลังพลไปกันไว้ เนเธอร์แลนด์ ยึดเนเธอร์แลนด์ให้ได้โอ้แบบเหลือ16แป๊บหนึ่งขอชาร์จก่อน เฮ้ยทำไมชีวิตกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย เอาละแล้วสายชาร์จกูไปไหน อ๋ออยู่นั่นไง โอ้ยอีกไม่กี่ผู้ติดตามก็จะครบ200 ซับแล้วโอเคถือว่าเป็น บุญบารมีที่ดีครับ เป้าหมายของเราต่อไปคือ250 ซับ ใช่ โอเคเราก็พูดมากมากันเยอะเข้าสู่เกม ลาก่อนนะโปแลนด์นายอาจจะต้องแตก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ แต่มันคือ ผู้ที่ต้องเสีย สงครามครั้งนี้ใครเสียใครแพ้มันขึ้นอยู่กับสงครามเว้ย เราจำการล้อมเมืองนี้ไว้แล้วโปแลนด์นายน่ะแตกไปแล้ว เอาล่ะออกไปเลยพวกทหารนำ ส่งกำลังทหารป้องกันเมือง อย่าให้พวกมันลุกลานดินแดนเรา ลงล่าง เฮ้ย ไหนแน่ น่ารำคาญ อะไรของมึง เอาละโจมตี ทางด้านแอฟริกาเป็นไงบ้าง โอเค ถือว่ายังปลอดภัยดี ประเทศไทยเราก็ ไม่ต้องไปสนมันดุล โอเค เป้าหมายอย่างแรกคือส่งกำลังเรือตรงนี้ไป ก่อนที่ไอ้พวกอังกฤษแม่งจะส่งเรือมาปิดอ่าวกูหมด ทำอะไร โอ้ย เรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่นะ ช่างแม่ง กูกลัว จะตายแล้วไอ้นายพล เนเธอร์แลนด์ โจมตี ยิง นี่จะเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของฮิตเลอร์ ก่อนที่มันจะโดนนาซีกับสหรัฐรุมยำ เพื่อชัยชนะครั้งสุดท้าย ได้ อย่ามาขวางออกจากดินแดนกูโอ้ยแม่งมันโจมตีกูเข้า ไหนมันจะโจมตีกูเข้าเยอะไหมถ้าเกิดกูเอารถ เราต้องยึด ทางใต้มันให้ได้ เป้าหมายของเราคือแค่ใต้ โอ้ยตรงนี้แม่งก็ยังบ่แตกน่ารำคาญ เอ้ยมันยิงอะไรอะ เจ้ามิอาจ หลบซ่อนความกลัวของเจ้าได้ อย่า เอาเท้าอันสกปรกของแกออกไปจาก ดินแดนนาซีของฉัน เราควรรอกำลังเสริม มันโจมตีกูคืนได้ โอ้โห101โคตรแรง มาดูซิว่านายจะยืนหยัดได้อีกนานไหมเนเธอร์ เนเธอร์ไม่พูด เคย มึงจะไม่ทำอะไรจริงๆใช่ไหมสวิตเซอร์แลนด์ ปล่อยให้เขาอยู่สงบสงบไป อิตาเลียน มึงว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี มึงก็ยังกากเหมือนเดิม อันนี้กูไม่ได้ด่าเลย พูดความจริง เพราะมึงไอ้คนทรยศ โอเค เอ้ย นายน่ะ ยุ่งอะไรกับจอมพลกู มึงรู้เปล่าคนในเรือเนี้ยยศสูงเท่าไหร่ สูงจนสามารถเอามึงไปลงนรกได้อะ โอเคนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของเรา ก็คือ ลุงจอมป้อมโง่ๆนี่ เราก็ไปลุยกันต่อเลย ต้องแม่ง7 นาที ยึดโปแลนด์ได้กูจบคลิป หรือว่าจะยึดเนเธอร์แลนด์เลยก็ดี โอ้ มึงทำอะไรเนี่ยเนเธอร์ คุณคิดว่าคุณจะหนีความตายนั้นได้ โอ้ไม่นะมันจะยึดท่าเรือนี้ของฉัน เราจบที่ด้านบนก่อนเลยแล้วกัน เนเธอร์แลนด์นายจะไม่แตกง่ายๆ โทษนะ นายจบแล้ว ฉันแค่ยึดท่าเรือนี้ของนาย มันก็จบแล้ว โอ้ย อีกพวกเศษสวะ อังกฤษ งอกง่อย มึงอย่ามาขวางทางกู ออกไป สรุปจอมพลกูรอดคนเดียว เราต้องการการกำจัดเสี้ยนหนาม แล้วกูจะไปทำ บุกเข้าไป ไม่ต้องกลัว เราจะชนะ ชนะหรือแพ้ เพราะด้านล่างเรายังยึดบ่ได้เลย เฮ้ยใครหนีที่ไหนเนาะ โอ้น่าเสียดายมาก มึงยุ่งอะไรกับเรือกู ไอ ทหารหัว เฮ้ย กูขอนะอิตาลี ฮะ อยู่คนเดียวครับย่า แพรมันอยู่บ้านยายเตี้ยว โอเค ตอนนี้เราก็ กลับมานานแล้วอยากมีอะไรกินบ้าง
ต้มไข่นะ
อ้าว ครับ